สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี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 ที่พระพรบวรวิเศษภายแก้วเกิดมงคลปุ่นลงมาตกแต่งขวดอิวแกงกงลาม หาดอกมาเป็นหลอดถอดออกมาเป็นปุ๋ยถุยออกมาเป็นเส้นเส้นละสี่พันคำเส้นหนึ่งดำใสซองเป็นดังแก้วหมกซองใสแสง ภายของแพงอันลำเลิศภายแก้วเกิดเมืองสุวรรณปั่นลงมาสามหอกกอบแล้วจึงผูกแขนว่ามาเยอะขวัญเอ๋
มาเยอะคนเอ้ย
ย หวนเจ้าไปหมุดนำสะใหญ่กินปลาคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้หวนเจ้าไปอยู่หน้าทงหลวงกินเข่าคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้หวนเจ้าไปนั่งเว้าน้ำมูพี่ตายคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้มาเยอะขวัญเอ๋ย
มาเด้อคนเอ้ย
มือนี่แม่นมือดีมือเดทีแม่นมือห้องเห่าผู้เฒ่าเกิดเป็นบ่าวเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ คอยทานในแท่นเฮือนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนหลับได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนตื่นได้เงินแสนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้แม่นมือมาได้แก้วมานีโศกก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้มาเยอะขวัญเอ
มาเด้อคนเอ้
ย
ย
หวนตาคิ้วกองมาเข้าคิงอย่าได้เหม็นสาบมาเข้าขาบอย่าได้เหม็นกุยควรตับมาอยู่ตับแดงปอดควรปอดมาอยู่ปอดแดงใส หวนหัวใจมาอยู่อย่าเศร้ามีลูกเต้าให้แพ้เหลือหลาย ทางลูกยิงลูกชายให้เลี้ยงใหญ่ย่อยกใส่กินเมืองขุนบุญเมืองบ่หน่อยเจ้าได้คอยใส่มือนิลีสมบัติมีบ่ให้มาหอดกังให้เจ้าอย่าสนปลาคาม มาหอดกังนาเจ้าอย่าสนปลาเขามาหอดเงาใหม่อย่าได้ทอดนอนนอนมาคอนคอนเจ้าอย่าสนปลาใหญ่เจ้ามาอยู่เฮือนผืนแผ่นกระเบื้องมุงนา ให้เจ้ามาอยู่เฮือนผืนแผ่นสังกะสีมุงทีมฝนตกเจ้าอย่าดุงไปหน้าฟ้าห้องเจ้าอย่าดุงไปไกลก้อนเสาไปจึงไปกี่ไฟกัวจึงขังลูกแต่ป่ามาเงินลูกแต่สวนมาบานที่ขานในนอนอยู่มีแห้งมาเยอะขวัญเอ
มาเด้อคนเอ้
ย
ย
เพียงอาแข้งปงเป็นยอดเจ้าจึงหนีกะหอกปงเป็นเขาเจ้าจึงหนีมากะเล่าปงก้นเจ้าจึงหนีมาท่านหวานจังกล้วยเจ้าจึงหนีน้ำอ้อยย่อยคมฟืนเขางอเจ้าจึงหนีมากสมอหวานคือดังน้ำตาลเทศเจ้าจึงหนีขวนเกตเก่ามาใส่กระจมคำงำลงมาเหลือหลากควรปากมาเสพฟาดของซอยซีซอคนคอมาใส่ใส่ซอย หัวหน้าก้อยมาอยู่ก้อยสุแวนขวัญแขนมาถือปีแก้วมาออดแล้วให้เจ้าอยู่สวัสดีอายุยืนยาวมันพันปีเป็นเขตหอยประเทศเท้ามาน้อมซอยศีลให้เจ้ารู้รับมาได้องค์เอกมาคุณ หมูนาเทียนมือนั่งนอนหล่ำนานาเพียงลังสีสมประดับยิงอาย่อยปุ่นปันแปลกงาเขียนเอหิพุตตปิยังมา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 อายุวันโนสุขังอาลัง